สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทราชุมินครับ
ดิฉันนางสาว Niramol Phaophuthon
เป็นนักศึกษาสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำงานเครื่องนับเม็ดยาอัตโนมัติครับ ในส่วนของอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ เม็ดยานะครับ มอเตอร์ DC 12 โวลต์นะครับ ถาดลำเลียงยาครับ กรวยใส่เม็ดยาครับ อันนี้ช่องรับเม็ดยานะครับ คีย์แพดนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผล LCD นะครับผม ครับ เมื่อเริ่มการทำงานนะครับ บอร์ด Arduino จะสั่งให้มอเตอร์ลำเลียงเม็ดยานะครับ ลงที่ช่องรับยานะครับ จากนั้นเซ็นเซอร์อินฟราเรดจะเป็นตัวนับจำนวนเม็ดยานะครับ เมื่อนับครบแล้ว จะส่งสัญญาณมาที่บอร์ด Arduino เพื่อจะหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับผม ครับ มาดูการสาธิตการทำงานของเครื่องนับเม็ดยาอัตโนมัติเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เทเม็ดยาลงที่กรวยเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราจะมาเซตโหมดครับ Set number จะมี 2 โหมดนะครับ ก็คือ set number นะครับ ก็คือโหมดกำหนดค่าจำนวนเม็ดยาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็โหมดที่ 2 ก็คือ all counter โดยนับเม็ดยาแบบอัตโนมัตินะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาสาธิตโหมดที่ 1 นะครับ number 1 นะครับ ก็คือโหมดกำหนดจำนวนเม็ดยาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ number ที่ 2 นะครับ ก็คือโหมดจำนวนชุดยาที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราต้องการนับเม็ดยาที่ 50 เม็ดนะครับ แล้วก็เป็นจำนวน 2 ชุดนะครับ เครื่องหมายดอกจันก็คือ start นะครับ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็คือ stop นะครับ start เลยนะครับ N1 นะครับ ก็คือจำนวนเม็ดยาที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือ 50 เม็ด แล้วก็ C1 นะครับ ก็คือจำนวนเม็ดยาที่เซ็นเซอร์นับได้นะครับ แล้วก็ N2 ก็คือชุดยาที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ C1 ก็คือชุดที่ 1 นะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ 1 เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการนับยาชุดที่ 2 นะครับ โดยกดที่ปุ่มตัว A นะครับ ก็คือ start นะครับ เริ่มเลยนะครับ C1 ก็คือจำนวนที่เซ็นเซอร์สามารถนับได้นะครับ พอเซ็นเซอร์นับได้ที่ 50 เม็ดแล้วนะครับ C2 ก็จะขึ้นชุดที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เม็ดยาที่นับได้นะครับ ครับ เมื่อเราอยากทราบว่าจำนวนเม็ดยาทั้งหมดในกระปุกนี้มีทั้งหมดกี่เม็ดนะครับ โดยเราจะใช้โหมดที่ 2 นะครับ ก็คือ All Counter นะครับ คือนับแบบอัตโนมัตินะครับ เครื่องหมายดอกจันนะครับ ก็คือ start แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็คือ stop นะครับ เริ่มได้เลยนะครับ จำนวนเม็ดยาทั้งหมดที่ได้ในกระปุกนี้นะครับ 568 เม็ดนะครับ เมื่อเราต้องการหยุดให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ ผมขอจบการสาธิตการทำงานเครื่องนับเม็ดยาอัตโนมัติไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ